สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก Dr. Noi The Family นะคะ วันนี้หมอหน่อยจะมาตอบคำถามว่าเก้าอี้ฝึกนั่งสำหรับลูกนะคะจำเป็นหรือไม่แล้วก็จริงๆแล้วสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วก็มีวิธีการเลือกยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามชมกันนะคะ ก่อนรับชมเนื้อหาในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก Dr. Noi The Family นะคะ วันนี้นะคะหมอหน่อยจะมาแชร์เทคนิคการเลี้ยงลูกเหมือนเดิม แล้วก็จะมาพูดถึงพัฒนาการของลูกด้วยนะคะ มีหลายคนถามเข้ามานะคะว่าเก้าอี้ฝึกนั่งเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า แล้วเก้าอี้ฝึกนั่งช่วยให้ลูกนั่งได้จริงหรือไม่นะ จริงๆแล้วนะคะเก้าอี้ฝึกนั่งถูกออกแบบมาเพื่อให้โอบล้อมตัวลูกของเรานะคะ โดยเฉพาะบริเวณสะโพกเนาะเพื่อให้เขาสามารถที่จะนั่งได้ ซึ่งเก้าอี้ฝึกนั่งมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ตามท้องตลาดนะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่เลือกเนี่ยควรจะเลือกให้เหมาะสมกับจุดประสงค์ในการใช้งานนะ เมื่อกี้หมอหน่อยกล่าวไปแล้วนะว่าเก้าอี้ฝึกนั่งเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้เด็กสามารถนั่งได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเก้าอี้ฝึกนั่งเนี่ยโอบบริเวณสะโพกของลูกนะ ในบางครั้งลูกจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อบริเวณท้องหรือว่าแผ่นหลังนะคะ ซึ่งจริงๆเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆในการฝึกนั่งนะ ดังนั้นจริงๆแล้วเก้าอี้ฝึกนั่งอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ในการฝึกนั่งลูกของเราจริงๆ เนื่องจากเวลาที่เราจะฝึกลูกนั่งนะ มันจะต้องมีการบริหารกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังให้เขาได้ใช้งาน เพื่อที่จะให้เขาสามารถนั่งได้เอง ซึ่งเดี๋ยวหมอหน่อยจะมีอีกวิดีโอนึงนะคะ ในการสอนการฝึกนั่งลูกว่าจะฝึกนั่งตัวเล็กยังไงให้สามารถนั่งได้เร็วขึ้นนะ แต่จริงๆแล้วเก้าอี้ฝึกนั่งก็มีข้อดีอยู่หลายแบบนะคะ เก้าอี้ฝึกนั่งนะสามารถใช้เป็นเก้าอี้กิจกรรม กับลูกน้อยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และในบางรุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ในการป้อนข้าวให้กับลูกน้อยได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นเก้าอี้ฝึกนั่งรุ่นนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้เป็นลานกิจกรรมแบบนี้กับลูกนะคะ กิจกรรมที่หมอหน่อยทำบ่อยๆ กับอันนานะคะ เวลาที่ให้เขานั่งบนเก้าอี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการทำกิจกรรมแบบว่าอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นพัฒนาการของเขานะแล้วก็สร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณพ่อคุณแม่นะคะ การอ่านหนังสือให้ลูกเนี่ยก็จะทำให้เขาได้มีความจำที่ดี แล้วเขาก็จะได้เรียนรู้ภาษามากขึ้น เวลาที่เขาได้ยินคำศัพท์ต่างๆ ก็จะเป็นการฝึกจำและเวลาที่เขาโตขึ้นเวลาที่เขากำลังจะพูดเนี่ยเขาจะมีคลังคำศัพท์ในสมองมากขึ้นนะนอกจากนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถที่จะเล่น flashcard กับลูกได้ด้วยนะคะ หลายคนถามเข้ามานะว่าจะเล่น flashcard กับลูกได้เมื่อไหร่นะจริงๆสามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ 1 เดือนแรกเลยนะคะ เพราะว่าต่อให้เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็จะมีคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นในสมองนะ และเวลาที่เขานั่งเก้าอี้ฝึกนั่งเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ สามารถเล่น flashcard ได้ง่ายขึ้นนะนอกจากนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเก้าอี้ฝึกนั่งนะก็คือเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมอย่างอื่น หรือว่ากินข้าวนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสามารถที่จะวางลูกนะคะ ไว้ในเก้าอี้ แล้วก็หาของเล่นมาให้เขาเล่นนะคะ เป็นการที่จะให้เขาฝึกพัฒนาการแล้วก็เล่นของเล่นต่างๆ ไป ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะ แต่ยังไงก็ตามต้องมีข้อควรระวังนะคะ ว่าจะต้องวางลูกไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วก็จะต้องมีการรัดเข็มขัดด้วย ถ้ารุ่นไหนที่มีเข็มขัดนะคะ ก็จะสามารถที่จะให้ลูกนั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ โดยการรัด belt ไว้ที่บริเวณสะโพกของลูกค่ะ นอกจากนี้เก้าอี้บางรุ่นสามารถที่จะพาลูกเดินได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะพาลูกเดินรอบๆบ้านได้ ลูกของเรานะคะก็ได้มองทัศนวิสัยต่างๆนะคะ มองวิวต่างๆ เราก็สามารถที่จะสอนลูกได้ว่าสิ่งของนี้เป็นอะไรนะคะ เช่นเป็นทีวี เป็นตู้เย็น เป็นเครื่องซักผ้าแบบนี้นะคะ เขาก็จะได้เรียนรู้ สิ่งต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์มากขึ้นนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเก้าอี้ฝึกนั่งบางรุ่นนะคะ สามารถใช้เป็นเก้าอี้ฝึกเดินได้ในอนาคต ก็สามารถที่จะใช้ได้ต่อเนื่องได้ยาวๆเลยนะคะ จริงๆแล้วหมอหน่อยมีเก้าอี้หลากหลายรุ่นมากเลย เป็นเก้าอี้ฝึกนั่งสำหรับลูกนะคะ มีตั้งแต่รุ่นที่ไม่มีพนักพิงนะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นั่งทานข้าวธรรมดานะ แต่สุดท้ายแล้วก็มาพบว่าจริงๆ ถ้าเกิดเราจะเริ่มให้ลูกนั่งเนี่ยตั้งแต่ช่วงเล็ก ๆนะคะ เก้าอี้ที่มีพนักพิงจะมีประโยชน์มากกว่า เนื่องจากช่วงแรกเขาอาจจะมีต้นคอที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรเลือกให้เหมาะสมกับช่วงอายุของลูกนะคะ
Okay.
วันนี้นะคะก็จบแค่เรื่องเก้าอี้ฝึกนั่งก่อนนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย